มันต้องเอารากไปที่มันมีจุดที่เป็นบ่อน้ำนั้นอะคู่แบบเชื่อมกับรากที่ถูกตัดอะโอ้โห เสร็จแล้ว ภารกิจเสร็จคือผ่านแล้วตอนนี้ผ่านแล้ว ตอนนี้สามารถเปิดกล่องได้
FC TV FC TV FC TV
สวัสดีค่ะทุกคนเราอยู่ในเกม 99 คืนในป่าเชลซี
ฉันชื่อแม่โบค่ะ
มีอัปเดต fairy มี cutscene กินน้ำสักหน่อยกัน น้ำหยดสุดท้าย น้ำ เฮ้ย เพื่อน มองนั่นสิ โอ้ ต้นไม้ใหญ่ เฮ้ย มองลง มองลง เอาน้ำ เอาน้ำนะ น้ำดูดไปเลย เป็น ไบโอมนางฟ้าเข้ามาก็หาเท้าก่อนละกัน มันต้องขยายแมปก่อนถึงจะเจอ โอ้มันคนอยู่โน่น แต่เขามาเปิดกล่องก่อน
พวกเรามาอัปเดต
อัปเดต
Fairy Biome ค่ะ
Fairy Biome โอ้โห เข้ามาแล้วบรรยากาศเปลี่ยนไปนิดหน่อย
นี่คือโซนของเขาใช่ไหมคะ เป็นโซนใหม่
โซนมีห มาตัวนี้ด้วย โอ้ยเพื่อนมาด้วย อันนี้ โอ้เพื่อนเก็บไปแล้วอ่ะมาดัน แบบ ไม่เป็นไร ยังมีตัวหนึ่ง กินนิด โอ้ยได้ ลูกโอ๊ก เกือบลืม เกือบลืม
นี่คือภารกิจของพวกเรานะคะ
แต่จะทำได้ไงยังแมปใหญ่ไม่พอเลยรูปที่เป็น <laughs> ต้นไม้นั้นยังไม่ถึงแมป เราเลยมันอยู่นั่น แต่เรา <laughs> แมปเราอยู่นี่ อย่างแรกไม่ขยายแมปก่อนเหรอ
ก็ใช่ค่ะ
อ๋อลืมไปร้อยเช้าก่อนจะได้แบบ แลกเท้า มีถุงอันนั้นก่อนนะถุงดีถุงดี จนภัยแบบมีอะไรเก็บพวกนี้ก็จะได้แบบ
แล้วโซน Fairy Biome นี่อยู่ไกลไหมคะ FC มันไกลไหมหรือว่ายังไง
ไม่ ค่อยหรอก ไม่ค่อยไกลหรอก
อ๋อ
ตรงนี้มี น้ำฟ้าเมล็ดปกติ แต่ตรงนี้มีต้น ต้น ต้นไม้ยักษ์ที่ รากมัน
ถูกตัดใช่ไหมคะ
ถูก ตัดบางอันถูกตัดบางอันแบบ อะไรนะ มันบอกว่า
เป็นแผ่นหินที่เขาให้เราหา
ลูกโอ๊กถูกแล้วใช่เหรอ โอ้ยเพื่อนปลูกเป็นปะเนี่ยมันสามารถลากได้ จะให้ลากไปไหนฮะฮะ ฮะ โบน้ำมันอยู่นั่นแล้วจะมาทางนี้ได้ กำลังจะ ว้าวมันต่อกันแล้ว โอ้ยแล้วเพื่อนตั้งไว้ทำไมเนี่ยขโมยล่ะ มันสดลูกไข่
FC จะต้องลากรากนี้เข้าไปให้มันเป็นยังไงบ้างคะ
มันต่อกันให้มัน ได้น้ำแล้วมันจะมีกล่อง เพื่อนลากแต่เมื่อไหร่เดี๋ยวเมื่อกี้เพื่อนเขามาลาก อะไร ลากมาอยู่เฉยๆ อยู่ลากก็มาอันนี้
ต้องให้ชนกันใช่ไหมคะ
เฮ้ย มันก็มีแต่มันโอ้โอ้โอ้ มันเกิดเอามา ปีนขึ้นทันไหม อย่าโอ้ยกวางมาขึ้น
เราต้องยิงหมาที่มีลูกโอ๊กนี้ใช่ไหมคะ
ถ้าเกิดตัดต้นไม้คงตัดไปนานแล้วนะ กวางก็มาอยู่ได้เอ๊ะมันก็เปิดได้นี่ อะไร <laughs> เอาเปิดไม่ได้เหรอนึกว่าเปิดได้ <laughs> ก็สินึกว่ามันจะโกงได้
คะ
โอ้ยแล้วบ่อน้ำอยู่ไหนเนี่ย Oh my gosh ทำไมต้องอยู่นั่นน่ายาวชะมัด มันต้องเอาลากไปที่มันมีจุดที่เป็นบ่อน้ำนั้นอะคู่แบบเชื่อมกับ รากที่ถูกตัดอะแต่สุดท้ายมันบ่อน้ำอยู่โน่น <laughs> Oh my god โอ้ยลูกโอ๊กหมดอีกโอ้ย โอ้ยไม่ได้อยากได้หมาอัลฟา เนี่ยฮะขี้เกียจยิงเนี่ยมันต้องยิงหลายนัดนะเข้าใจไหมเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวเจ็บตายฟรีเนี่ย เอ้ย โอ้ยอย่ามายุ่งนี่ปะ เป็นไรเนี่ยไอหมา เก็บ เงียบเงียบ
สรุปว่าเราต้องใช้ลูกโอ๊กหลายลูกใช่ไหมคะ FC
น่า จะหลายลูกเพราะว่ามันมี หลายรากเลย โอ้ยลำคาญลำคาญ
ต้นไม้นี้เรียกว่าต้นไม้อะไรคะ ต้นไม้ยักษ์หรือว่าต้นไม้ปีศาจคะ
ต้นไม้ปีศาจเลย
คือต้นไม้อะไรคะ
ต้นไม้ยักษ์ โอ้โหเสร็จแล้ว ภารกิจเสร็จ คือผ่านแล้วตอนนี้ผ่านแล้วตอนนี้สามารถเปิดกล่องได้ อย่าเพิ่งมืดสิ ได้ลูกตุ้มน้ำแล้วก็ไฟป่าเนี่ย แต่ฉันไม่ได้แค่เป็นแผ่นๆอะไรซีเมนต์นั่นอะ
อ๋อเหรอคะทำไม่ได้เหรอคะ
แต่ฉันได้ลูกตุ้มนี้มา
อ๋อเก็บไว้ก่อนก็ได้ค่ะแล้วเราไปทำต้นต่อไปได้ไหมคะ มันมีหลายต้นไหม
มันมีต้น เดียวอ่ะมันมีต้นเดียว
มันมีต้นเดียวเองเหรอคะต้นไม้นี้
ถ้าเกิด อยากทำอีกก็จะ แบบนี้แล้วก็สร้างโลกใหม่สิ อดได้เท่ๆเลยอดได้แบบสามอันนั้น อุ้ยมีลูกตุ้มพอดี ถามแม่โบหน่อยถ้าเกิดสมมติว่าเธอมีอาวุธเธอจะต่อสู้กับศัตรูไหมอะอาวุธอะ
ไม่ต่อสู้ค่ะใช่
เอา เนี่ยในแผนที่มันจะบอกอยู่มันจะบอกให้เลยว่ามีต้นไม้อยู่ตรงนี้
อ๋อเหรอคะ
เอาสิเพิ่งรู้ตัวว่า ลูกโอ๊กอันนี้มันอยู่ในกระเป๋าฉันอยู่อันนี้
ได้ค่ะเดี๋ยว
โอ้โหเพื่อนมีเยอะกว่าฉัน
ภารกิจนางฟ้านี้สรุปก็คือเราต้องทำอะไรบ้างคะเมื่อเราเข้ามาในแมป
คือตีหมาที่มี ลูกโอ๊กที่เป็นติดมีเขียวๆมีลูกโอ๊ก แล้วก็ตีแล้วมันจะ drop ลูกโอ๊กแล้วก็ไป ที่ต้นไม้ยักษ์ก็มันจะเห็นแบบมีเส้นๆเล็กๆอันนั้นอะที่เป็นใสๆอะเราต้องปลูกไปที่มันมีราก
มันเป็นแสงใช่ไหมคะอันนั้นเขาเรียกว่าแสง
มันเป็น
ลำแสง รากใช่ไหมคะ
แล้วมันจะมีแบบที่เป็นน้ำที่มันมีรากที่มันถูกตัดอ่ะต้องไปที่นั้นมันจะเชื่อมต่อกัน แล้วมันก็ต้องทำให้มัน หมดแล้วมันก็จะ สำเร็จ
อ๋อ
นี่เพื่อนตรงไหนที่มันลูกโอ๊ก <laughs> ของเพื่อนอ่ะฉันเห็นเพื่อนทิ้งไว้ <laughs> มีนางฟ้า
อะไรบ้าง
<laughs> นางฟ้ามีต้นไม้ยักษ์ มีดอกไม้
นางฟ้าเขาอยู่ที่ไหนคะ
เอ้ามืดพอดี <laughs> นางฟ้าเข้าบ้านไปแล้ว
อ้าว
ตอนกลางคืนนางฟ้าเขาเข้าบ้านไงเขาหดตัวเข้าไปไง
อ้าวแล้วเรามาสำรวจเราต้องสำรวจกลางวันใช่ไหม
ไม่เป็นไรมันก็ยังมีแบบ ไม่เป็นไรเราเห็นมาเป็นปีแล้วนางฟ้าเนี่ยนางฟ้าตัวเดิม <laughs> มีนางฟ้าแล้วมีต้นไม้ยักษ์แล้วก็ต้องมีดอกไม้ โอแฟรี่เช
มีเห็ดใช่ไหมคะ FC
มีเห็ดเต็มเลยกินแล้วจะเป็นพิษไหมเนี่ย <laughs> มีหมาฟาดด้วยแล้วเนี่ย
อันนี้เป็นอะไรอ๋อ
โอ้ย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 ก็ ตีไม่ไหวหรอก มีอันเนี้ย เชิญเป็นที่คาบค้อนมาอยู่ที่ไบโอมแฟรี่พอดีเลยโอ้ยเดี๋ยวตายเนี่ยอันนี้ก่อน โอ้เจอกล่องธรรมดาเปิด ก่อนแล้วกันเปิด เพื่อได้แบบปืน <laughs> แต่ควานมันเดิม ในที่มันเป็นไบโอมแฟรี่มันก็มีกล่องธรรมดาจุด เปิดมีบ้าน
ตามแผนที่คือโซนนี้เหรอคะ ฟ้านี้ใช่ไหม
สีฟ้าฟ้าเขียวเขียวมิ้นท์
เขียวมิ้นท์ค่ะ
เขียวมิ้นท์เขียวออกฟ้าฟ้า
แม่โบเจอหมาที่มีลูกโอ๊กแล้วค่ะ FC
เพราะเธอมาโซนนี้แล้วแหละ <laughs> แล้วทำไมมีคนแบบทิ้งแบบลูกโอ๊กแถวนี้ในตอนนั้น
ตอนนั้นหายากใช่ไหม
<laughs> ตอนนั้นฉันมองไม่เห็น <laughs> อะไรอะ
เพื่อนเขามีผ้าพันแผลด้วยเนี่ย
ไอ้กวางจะให้ฉันตายตลอดเลยเหรอฮะ
FC TV FC TV FC TV.